วัสดีค่ะ เจอพี่จิ๋มเช้าๆนะคะ วันนี้ที่สวีเดนอากาศดีมากนะคะ ตอนนี้พี่จิ๋มอยู่ที่หมู่บ้านยูโรนะคะ เมือง Gagnef นะคะ ซึ่งเช้านี้อากาศดีมากๆ เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆนะคะว่าบรรยากาศเช้านี้เป็นยังไงบ้างตามพี่จิ๋มมาเลยค่ะ แดดดีมากเลยนะคะ โห แสงแดดเข้าตาเลย นี่คือหมู่บ้านยูโรนะคะ ดูเพื่อนบ้านเดินเที่ยวกันนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ตอนนี้พี่จิ๋มเดินทางไป ที่บ้านคุณยายดอลล่านะคะ แกจะ ทำแยมด้วยลูก ลิงออนที่พี่จิ๋มเก็บมานะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปที่บ้านของคุณยายค่ะ แล้วก็ไปดูวิธีการทำแยม ของคุณยายนะคะแต่ระหว่างการเดินทางนะคะ ก็ถ่ายรูปวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆดูกันค่ะ บ้านเมืองของเขาสะอาดตานะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ บ้านของคุณยายนะคะ ท่านนี้อายุทั้งหมด ท่านอายุประมาณ 86 ปีนะคะ แต่ยังแข็งแรงค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บแอปเปิลที่ของบ้านคุณยายด้วยนะคะ ของบ้านคุณยายด้วย คุณยายบอกว่าให้ใส่รองเท้าบูทไปด้วย แล้วเอาน้ำตาลไปเผื่อนิดนึง เพราะน้ำตาลที่บ้านเขาไม่พอ เมื่อวานซืนไปเก็บลูกลิงออนนะคะ ที่ในป่ามา แล้วก็เอาไปให้คุณยายนะคะ แล้ววันนี้เรานัดกันทำแยมนะคะ เดี๋ยวติดตามนะคะ ระหว่างเส้นทางค่ะ บ้านของคุณยายนะคะมีอายุราวประมาณ150ปีค่ะ เดี๋ยวไปถึงแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะว่าบ้านของคุณยายเนี่ยเก่าแก่ยังไงบรรยากาศบ้านแกสวยงามยังไงนะคะเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นี่ข้างทางนะคะ อันนี้เราก็ใกล้จะถึง หมู่บ้าน วัดเชน่าซึ่งเป็นหมู่บ้านที่คุณยายอยู่นะคะ ทุกท่านเห็นต้นไม้ไหมคะเริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะมีสีสันนะคะต้นไม้เริ่มจะมีสีเหลืองสีแดงนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานค่ะประมาณ2อาทิตย์นะคะหรือ3อาทิตย์เราจะเห็น ข้างถนนนะคะจะมีสีสันที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเข้าไปที่เวชเชียนานะคะหมู่บ้านนี่คือหมู่บ้านเวชเชียนาค่ะ ป้ายติดอยู่นะคะ เวชเชียนา นี่นะคะ เวชเชียนา แถวนี้พี่จิ๋มจะสนิทกันเกือบทุกหลังคานะคะ อันนี้ก็บ้านเพื่อน นู้ยน้องแมว ถ้าในหมู่บ้านเล็กๆอย่างนี้พี่จิ๋มขับรถมาได้นะคะ แต่ถ้าเป็นถนนเส้นทางใหญ่ๆก็ไม่กล้าขับมาค่ะ สวัสดีทุกคนในประเทศไทยค่ะ หมู่บ้านเวชเชียนามี เป็นหมู่บ้านที่ น้อยนะคะหมู่บ้านก็มีกันไม่กี่หลังอะค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยว่าเราจะเก็บแอปเปิลกันยังไง อันนี้เราก็ถึงบ้านคุณยายแล้วนะคะ บ้านคุณยายแล้วนะคะ เราจะเห็นแอปเปิลอยู่นะคะแป๊บๆๆอยู่ นี่คือบ้านคุณยายเลี้ยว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  นี่คือ150 ปีของบ้านคุณยายนะคะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกนะคะคุณยายจะปลูกผักด้วยนะคะ คุณยายจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูนะคะบริเวณบ้านของคุณยายค่ะ นี่นะคะ คุณยายจะเอาผักเอาเศษอาหารหมักเป็น ปุ๋ยนะคะที่บ้านของคุณยายนะคะคุณยายปลูกผักกินเองค่ะ นี่นะคะบรรยากาศบ้านคุณยายค่ะ ห้องเล็กๆอันนี้นะคะจะเป็นมีแตงกวาคุณยายปลูกคุณยายอยู่คนเดียวนะคะ นี่จะปลูกผักกินเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในห้องโรงเรือนของคุณยายนิดนึง ท่านก็จะหมัก ปุ๋ยของท่านเองนะคะปลูกผักกินเองค่ะ คนที่นี่เขานิยมปลูกผักทานกันเองนะคะ นี่คือห้องโรงเรือนของคุณยาย นี่นะคะมีมะเขือเทศมีผักทั่วๆไปอะค่ะที่คนสวีเดนเขาทานกันนะคะ มะเขือเทศ มีลูกอะไรไม่รู้ นี่นะคะอันนี้ก็คือแตงกวาค่ะ เป็นโรงเรือนเล็กๆนะคะโรงเรือนเล็กๆโรงเรือนเล็กๆซึ่งท่านอยู่คนเดียวนะคะนี่แตงกวา คนสวีเดนส่วนมากจะปลูกผักทานเองนะคะ ถ้าอยู่ออกนอกเมืองมานะคะก็จะมีพื้นที่เยอะค่ะ นี่นะคะ ก็จะปลูกผักกินเอง นี่เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร <laughs> ออกดอกสวยนะคะนี่นะคะ ของคุณยาย โอเค โอเค เห็นหน้าพี่จิ๋มนิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปติดตามนะคะว่าคุณยายจะพา ผลไม้ป่าที่พี่จิ๋มเก็บมานะคะลิงออนนะคะไปทำแยมหรือทำอะไรนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะไม่นานค่ะสวัสดีค่ะ